สวัสดีครับผมตั้ม TUM ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็เดินทางกลับมาที่ห้างอีกครั้งหนึ่งนะห้างที่มี สมิงแก่อยู่นะทุกคนแต่ วันนี้ผมมาใช่ไหมผมก็จะมาตามหาลุงสมิงแก่ครั้งหนึ่งเพราะว่าหลังจากวันนั้นใช่ไหมทุกคนที่ผมไปหาเขาแล้วผมไปรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งใช่ไหมผมไม่เจอเขาเลยไม่รู้ว่าเขาไปไหน นี่เขาประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วทุกคนผมก็เลยมาหาคนที่ห้างเลยไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะตามตัวเขาไม่ถูกจริงๆทุกคน แล้วก็วันนี้ผมก็มาห้างคนเดียวนะทุกคนแล้วก็เป็นเวลา ไม่เช้ามาก 11 โมงทุกคน มาถึงก็ 11 โมงใกล้ถึงห้างละ ไม่รู้ว่าลุงอะอยู่หรือเปล่า ก็อยากให้ลุงไปจัดการในตัวนั้นจริงๆทุกคน โอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับไปรับชมคลิปกัน นี่เลยทุกคน ผมเดินมาใช่ไหม ผมลองนั่งฟังอะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงไหม ไม่รู้มันเข้ากล้องหรือเปล่านะเหมือนคนตัดไม้อะ ไม่รู้นะตัดฟืนหรือเปล่า อยู่ประมาณบริเวณห้างผมเลย เพราะข้างหน้านี่ก็จะถึงละ เดี๋ยวเราต้องลองฟังดูก่อน ผมลงมาผมฟังได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็ต้องเดินดูด้วย ไม่มีอะไรเลยนะ เจอไหมไม่เจอนะทุกคน นู่นห้างนะ เดี๋ยว ต้อง ดูก่อน ขอดูก่อนนะ บนต้นไม้หรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่นะ เสียงนี่คือเหมือนตัดไม้ใหญ่อะ บริเวณนั้นแหละบริเวณนั้นเลยเสียงมาจากแถวนั้นเลยนะ แต่ผมจะไม่ทักนะผมจะขอไปแอบดูก่อน เฮ้ย เงียบไปเสียง เห็นไหมได้ยินไหม เสียงดังมากเลย มันได้ยินหรือเปล่าผมกลัวผมพูดไปใช่ไหมมันจะได้ยินนะ เหมือนมีคนนะ เหมือนจะมีคนเลย บริเวณห้างผมเลยทุกคน น้ำค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย เบาๆก่อนเบาๆขอเบาเสียงก่อนนะทุกคน แต่ผมจะขอแอบดูก่อน เฮ้ยทุกคน ทุกคน ทุกคนเจอ ทุกคนเจอไหม เจอเปล่า ทุกคนเจอไหมเห็นไหม
ชอบมายุ่งเรื่องกูใช่ไหม
ไอ้คนตัดคอทุกคน
แม่มึงอยู่อีกเลย
เฮ้ยมันกำลังฟันห้างให้ถล่มนะทุกคน มือผมสั่นเลยทุกคน มันจะโค่นเลยนะนั่นน่ะ
ชอบมาใช่ไหมต้นไม้ต้นเนี้ย กูจะไม่ให้อยู่ต่อ
มันบ่นไปด้วย เดี๋ยวผมจะขอแอบดูกันดีกว่าเพราะตรงนี้มัน ค่อนข้างโล่งไปนะ ผมขออ้อมไปฝั่งนู้นก่อนนะ ทุกคนเมื่อกี้ มันบอกว่าชอบมายุ่งเรื่องของมันเหรอ มันจะไม่ให้อยู่อ่ะ แต่ขอแอบดูมันดีกว่า ยังพูดอยู่เลยนะ ผมกลัวมันได้ยินเสียงอ่ะ แอบดูกันแถวนี้ นี่ตรงนี้ หลังต้นไม้นะค่อนข้างเนียนนะ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะขอ ดูมันอีกแป๊บหนึ่งนะ เพราะถ้าถ่ายไปนี่เกินแบตเตอรี่ผมแน่นอน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอนั่งดูมันก่อนนะ ไป คนผมนั่งดูมันได้ประมาณ แป๊บหนึ่งอะ ซึ่งมันยังไม่หยุดตัดเลยนะ เชี่ย ก็คือมันจะโค่นห้างไปเลยด้วย ถ้ามันเจอผมเนี่ยผมว่าผมไม่ปลอดภัยแน่นอนเลยแหละ ถ้ามันเจอผมในตอนนี้นะ ตอนนี้คือถ้ามันเห็นผมใช่ไหม ผมวิ่งอย่างเดียวเลยแหละ เฮ้ย ทุกคนจะหักแล้วอ่ะ ผมได้ยินเสียงนะ เฮ้ย ทุกคนดูดิ มันเริ่มหักแล้วอ่ะ โหดใช่ไหม เห็นไหมเอียงเรื่อยๆนะ เอาละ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  โอ้โห
โอ้โห
มันสะใจจัดเลยแหละ
ชอบมายุ่งเรื่องของกูดีนักต้องมาแล้วโอ้โห
เหี้ย ฟันล้มไปเลยนะ มันลื้อห้างด้วยมันลื้อห้าง เห็นไหม ดูดิ
ชอบมานะต้นไม้ต้นเนี้ย เจอกู
ให้มันฟันแบบตั้งใจมากเลยทุกคนนะ ฟันละเอียดแน่นอนเลย ผมจะดูยังไงดีทุกคนทำยังไงต่อดีเนี่ย ไปทุกคน ไปไหนวะ
ชอบยุ่งเรื่องของพวกกูนะ
ไปไหนวะ ไปไหนวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปนู่นแล้วทุกคนไปนู่นแล้ว เห็นไหมมันไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ไปแล้ว เรียบร้อยเลย ดูดิ มันฟันหักหมดเลยนะ โอ้โหนี่ เละไปหมดเลย เรียบร้อยเลยนะ เฮียมันแบบว่า เฮียโดน โห แม่งผมว่าผมต้องเรียกลุงสมิงอะ จัดการอีกแล้วแหละ แต่ตอนนี้คือผมยังไม่เจอลุงเขาเลยนะซึ่งมาเจอก็ โอเคผมรู้แล้วทุกคน ผมจะไปบอกลุงว่า ห้างที่แบบลุงไปอยู่บริเวณนั้นเนี่ย มันมีไอ้นะ ไอ้ตัวเนี่ยมันมาก่อกวนอีกแล้วแต่ผมจะให้ลุงมาจัดการอีกตัวหนึ่ง จัดการไปเลยนะ เพราะไม่ได้จริงทุกคนดูดิ ต้นไม้ทั้งต้นเลยนะมันล้มไปอะ นี่ทุกคน มันแบบตัดเกลี้ยงไปเลยนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันไปไหน สงสัยมันจะแค้นนานแล้วก็รอนานจัดเลยมั้งทุกคนเลย ถึงกับต้องโค่นเลยเนี่ย แม่งเกลี้ยงไปหมดเลย หมดเลยนะ หมดเกลี้ยงเลย
มาแล้วเหรอ
เฮ้ย
รอมึงมานานแล้ว
มึงหยุด แล้วมึงจะฟัน
เอาหัวมาให้กูซะดีๆ
มึงฟันห้างทำไมวะ
พ่อไปอยู่เรื่องของกูใช่ไหม
แล้วมึงจะมาทำไมที่เนี่ย
กูจะมาเอาหัวมึงไง
มึงหยุดมึงหยุด มึงหยุด
เอาหัวมาให้กูดีๆซะ
มึงอย่าหวังเว้ย กูบอกเลยว่ามึงอย่าหวัง มึงทำดิ
ต้องไปยุ่งเรื่องของพวกกูอีกนะ
มึงหยุดเลยมึงหยุด มึงออกไปจากที่นี่เถอะ
กูไม่ไปไหนอยู่ลูกพี่กู
ก่ อนมึงจะเดือดร้อนไปมากกว่านี้ ลูกพี่มึงไอคนนั้นน่ะนะ มันได้เรื่องที่ไหนล่ะ
กล้าพูดอย่างนี้กับลูกพี่กูเหรอ
กูย่ามันตั้งนานแล้วลูกพี่มึงอะ
วันนี้กูจะเอาหัวมึงให้ได้ กูรอมึงมานานแล้ว
มึงแดกหินกูไปก่อนนะ มาดิ มึงตามทันมึงก็มาดิวะ
ถ้าวันนี้กูเอาหัวมึงไม่ได้ กูไม่ยอม
จ้ะ มาเลย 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 มึงเข้ามาหินก็ลงหัวมึงอะ หิน
แค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
โดนหัวมึงอัดไม่แน่หรอก ยากกว่าที่มึงจะได้หัวกูอะ ในหินวิ่งไม่ถนัดเลย มึงกลับไปบอกลูกพี่มึงเลยนะว่า ออกไปจากที่นี่เถอะ ตามผมมาไม่ทันหรอกทุกคน เพราะมันจะเบลอร์นะ แต่ผมว่าจะ ออกจากที่นี่ดีกว่าทุกคน เพราะไอ้เนี่ยมันตามไม่เลิกแน่นอน มันแค้น แน่จริงมึงก็ตามมาดิ โอเคทุกคน ผมขอออกไปจากที่นี่ก่อน ถ้างั้นผมก็ จะขอปิดคลิปไปด้วยเลย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เนี่ย มันยังตามอยู่เลยทุกคน โอเคทุกคน ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมขอตัวกลับก่อนไป